Ploy and Pete Story
เรามาเที่ยวทะเลที่พัทยากันค่ะ พักที่ราวินทราบีชรีสอร์ทแอนด์สปากัน
พลอยกับพีทขอเล่นที่คิดขับกันนะคะ
โอ้โหหายทั้งคู่เลยทีนี้ หายทั้งคู่เลย
มาถึงก็มาเล่นกันเลยค่ะ
สนุกเลย
นี่คือบรรยากาศหน้าห้องพักค่ะ เราจองห้อง Connecting Room กันค่ะ ห้องคุณตาคุณยายห้องหนึ่ง แล้วก็น้องพลอยน้องพีทคุณพ่อคุณแม่ห้องหนึ่งค่ะ
เราพร้อมไปเล่นน้ำแล้ว ไปเลยพวกเรา ร่มรื่นมากเลยค่ะต้นไม้เยอะมาก เดินไม่ร้อนเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆเริ่มเห็นทะเลแล้ว ว้าวมีต้นตาลอยู่ริมทะเลด้วย
เอา bye bye ก่อน bye bye พี่ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ โอเคมาแล้ว
น้องพลอยชอบเล่นทรายมากเลย น้องพลอยเตรียมอุปกรณ์มาเยอะมากเลยค่ะ คุณตามานั่งเดินน้องพลอยเล่นทรายด้วยค่ะ
เย็นแล้วเรามาดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ บรรยากาศที่นี่สวยงามมากค่ะ นี่คือเฉลียงหน้าห้องค่ะ เราพักอยู่ชั้นหนึ่งกัน เช้าแล้วค่ะ เราไปสำรวจรอบๆโรงแรมกันดีกว่าค่ะ
ลงทางเดินระวังเหยียบกิ้งกือไส้เดือนนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีเขียดตะปาบด้วยค่ะ
อ้าว คุณยายอยู่นี่เอง
แม่เดินไปสุดรถอ่ะ
โอ้
มันไม่ใช่ท่าเรือประมงให้พาลูกไปดู
มันเป็นท่าเรือยอชต์
เป็นท่าเรือที่จอดเรือนำเที่ยว
เรามาเติมพลังกันก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูท่าเรือยอชต์กัน อาหารเช้าที่นี่มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ เด็กๆก็ชอบ
น้องพลอยชอบค่ะ
มี fitness center ด้วยค่ะ หลังอาหารเช้าเด็กๆก็ยังเพลิดเพลินกับการเล่นคิดขับ
อยู่ในคิดขับได้เล่นของสนุกมากเลย น้องพีชไปไหน
ตามน้องพีทไปดีกว่า
Let's go ระวังเหยียบหอยทากนะพีท
เอ๊ะน้องพีทเดินเก็บอะไรน่า
อุ้ยอันนั้นไม่ต้องไปเก็บอ๋อดม หอมไหมปี๊ดหอมไหม
น้องพีทเก็บดอกไม้ที่ร่วงลงมาจากต้นแล้วค่ะ
หอมมากไหม อ้าว
รอพลอยด้วยค่ะ
หลังจากเล่นน้ำแล้วก็ไปเดินดูท่าเรือยอชต์กันค่ะ
จ้าเอ๋ เล่นน้ำ
พลอย พีท
เปลี่ยนชุดหรือเปล่า
เรีย
ปีดบอยที่ดื้อ
ใครขี้ดื้อกว่ากัน
พีท
พลอยอ่ะ
พีท
ใครร้องไห้เก่ง
ใครร้องไห้เก่งยกมือขึ้น
ใครรูปรอ
กดไหนค่ะเด็ก
ค่ะกลับเราแวะมองช้างคาเฟ่กันค่ะ
โอ้ทำไมมันมาเยอะนักล่ะคนมี
ช้างมาแล้วช้างมาแล้ว
ฮะ
ควายเผือกนั่นน่ะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
มาแล้ว
พีทเห็นช้างไหมพีทไหนช้างชี้ดิ
ตัวเลยคนนี้
เอ้ยมันมาแล้ว
นู่นเด็กก็นั่งช้างอ่ะ
เอ้ย ไอติมพีทจะล่วงแล้วนะ
นู่นน่ะเด็กเล็กๆก็นั่ง
นายไปกินช้างมันตลอดย่าไปกิน
เออเนี่ยเด็กเล็กๆก็นั่งช้าง เขาตัดหางมันทำไมวะเนี่ย
อืม
ตัดเอาแล้วน้องพลอยหนูช้างมาอีกแล้ว นู่นกำลังออกมาจากป่านู่น
ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พลอยกับพีทด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เออ